โอเคได้ยินกันนะแป๊บนึง หายใจไม่ออก ก็กราบสวัสดีทุกคนที่กำลังดูอยู่ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวมิว มิวมิวแก๊งนักฆ่านะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวแต่แต่ละตัวละครที่อยู่ในกาชาไลท์นั่นเองนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่ตัวแรก นั่นคือตัวละครที่ทุกคนอาจจะอยู่เห็นหน้าช่องเรากันประจำนะคะน้องมิวมิวนั่นเองนะคะ มิวมิวต่อไปคนที่สอง แบ็คฮับฟูแบ็คเขาคือแบ็ค ใช่เขาคือแบ็ค คนที่สาม แล้วก็น้องเจวินไม่ต้องแนะนำหรอกมั้งเพราะว่า เอาตัวละครมาจากสปังกี้หมดเลย โอเคนั้นใครที่ยังไม่รู้ขอแนะนำนะโอเคคนที่สามคือเจวินนะ คนที่สี่คือน้องพิงค์ เห็นทุกคนหน้าซึมๆแบบนี้เพราะเมื่อตอน เพราะว่าเมื่อวานเพิ่ง เล่นแบบโหมด horror ไป แล้วก็ยังยังไม่ได้แก้หน้าตาที โอเคตัวต่อไป เวนด้านั่นเองนะคะแก้ได้แค่นี้แหละ เวนด้านะคะเวนด้าต่อไป ว้าวหัวสีเนื้อๆแบบนี้ต้องเป็น แทนเนอร์สุดหล่อของเรานั่นเอง <coughs> เสียงมันเด็กไปนิดนึงนะ อาการไม่ค่อยดีช่วงนี้เป็นไข้อยู่ โอเคแทนเนอร์นะ ต่อไปก็ เกรคะเกรเกรไม่ใช่ไม่ใช่เกนะ เรียกไม่ผิดเรียกผิดเรียกเรียกน่าจะไม่ผิดนะโอเคเกรนั่นเองนะ เรียกถูก อันนี้ ไซมอนนั่นเองไซมอยนะคะไซ ไซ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 หนอนั่นเองไซมอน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  มันชื่อไซมอน ต่อไปก็ให้ทุกคนทายสิ ตอนนี้ดูไม่คล้ายกับใครสักคนเลยนะ อืมตัวตัวทั้งตัวม่วงมาทั้งตัว เฮ้ในตัวละครสปังกี้ใครต้อง เร็วใครก็ได้ช่วยคิดหน่อย <coughs> ทำเด็กปัญญาอ่อนเลยเออใช่ใช่มันจะจะเฉลยแล้วนะหนึ่งสองสาม ดับโป้ใช่ไหมจำชื่อไม่ไปหยดตรงกลางต้มน้ำทำไม อย่าไปรอ โอเค ดอปโป้นั่นเองนะคะ มันคือดับโป้สุดน่ารักของเรา ต่อไปก็ตัวสุดท้ายนะคะ สีฟ้าฟ้าอย่างตัวต่อไปก็ตัวสุดท้ายสีฟ้าฟ้าแบบนี้ ทุกคนคิดว่าคือใคร สกาย นั่นเอง แล้วก็ในนี้ยังมีอีกนะคะ ยังมีอีก โอเวอร์นั่นเองนะ โอ้ คนดูใช่ไหมที่อยู่เนี่ย โอเค แล้วก็มีโอเวอร์อีกคนนึงนะคะเหลืออีกหลายตัวเลยที่ยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวจะมาอัปเดต อี พี สองนะคะ ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วพอจบ อี พี สองปุ๊บก็จะเริ่มทำเป็นละครมาลง YouTube แล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดใจกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย